แนะนำซินหมินปัน ได้รับบารมีธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่มพูนบุญวาสนาและปัญญา เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เพิ่มความผาสุกในชีวิต ทำให้จิตใจเข้มแข็งมากขึ้น ก่อเกิดปัญญา เปลี่ยนแปลงทัศนคติ อิสระเสรีมีความสุข รู้ชอบเห็นชอบ เพิ่มพูนความสมบูรณ์ในชีวิต สร้างสรรค์ชีวิตให้มีความก้าวหน้า ชีวิตมีเสรีภาพ สบายใจ มีความสุข แน่วแน่ในธรรมะจริง สัจธรรมจริง พระองค์การฟ้าจริง หนึ่งเมล็ดอยู่ในแผ่นดิน ไม่มีแสงอาทิตย์ส่อง น้ำฝนหล่อเลี้ยงก็จะไม่งอกงามเติบโต คนปีนภูเขาไม่มีผู้อธิบายและนำทาง ข้ามภูเขาลูกแล้วลูกเล่า ปีนขึ้นสู่ยอดเขาก็จะมองเห็นวิสัยทัศน์แบบใหม่ มีรากฐานบุญวาสนาได้จบประชุมธรรม เข้าชั้นเรียนซินหมินปัน ศึกษาธรรมก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ก่อเกิดจิตใจศรัทธา เข้าชั้นเรียนซินหมินปัน ก่อเกิดผลดี ได้รับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีบุญวาสนาปัญญา เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต คนทั่วไปค้นหาสัจธรรมในชีวิตไม่เจอ คนทั่วไปใช้ชีวิตยังไม่ก่อเกิดปัญญา ท่ามกลางชีวิต เวลาไหนจะเกิดเรื่องอะไร พวกเราไม่สามารถรู้ล่วงรู้เวลาได้ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ยังอยู่ข้างๆปกป้องคุ้มครองเรา ช่วยเหลือเราอยู่ในหนทางบำเพ็ญปฏิบัติตามเหตุแห่งกรรม ใช้กรรมเก่า ผลสุดท้ายก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขราบรื่น ภายในจิตใจมีพลังเพิ่มขึ้น สร้างสรรค์ชีวิตผาสุก ความสุขก็คือผลดีของคนที่มีความพยายามบริหาร ความสง่างามคือมรรคผลที่ก้าวหน้าของจิตใจ เพราะได้ศึกษาธรรมต่อเนื่อง ได้รับแสงปัญญาจากพุทธะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำจัดอุปนิสัยความเคยชินที่สะสมมา พระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดุจดังน้ำอมฤต สลายความดื้อรั้น ยกระดับจิตใจ แปรเปลี่ยนอุปนิสัย ทำให้เราเติบโตก้าวเข้าสู่ฟ้าที่กว้างใหญ่ สร้างสรรค์ชีวิตผาสุก เปิดปัญญายกระดับความตั้งใจ ความรู้มาจากภายนอก ปัญญามาจากภายใน ทำให้สมบูรณ์กลมกลืน ศึกษาธรรมเพิ่มพูนปัญญา เจอเรื่องราวใช้ปัญญาไม่กังวล ถ้ากระตือรือร้นก็จะไม่เดือดร้อน จัดงานให้สมบูรณ์กลมกลืน ช่วยตนและผู้อื่น สร้างผลสำเร็จทุกด้าน มีความปิติยินดี ยกระดับความตั้งใจ ไม่ถูกภายนอกก่อกวน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าทำงานอะไร หันซ้ายก็ราบรื่น หันขวาก็ราบรื่น ทุกอย่างกลมกลืน จิตใจใสสงบ เปลี่ยนแปลงความคิด อิสระเสรีมีความสุข จิตใจใสสงบ ทั้งจักรวาลเป็นพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่ สามพันโลกมีสีสันมากมาย ทำให้คนดูไม่ทัน เข้าชั้นซิ่งหมินปันเพิ่มพลังจิตใจ ทำให้เราปรับเปลี่ยนข้อคิด เจอเรื่องราวใช้จิตดีงาม หลักธรรมที่ดี ความประพฤติที่ดี ความคิดบวก ช่วยเหลือตนเองก่อน ฟ้าย่อมช่วยเหลือ เชื่อว่าไม่มีปัญหาที่แก้ไม่ได้ ไม่มีอุปสรรคฝ่าฟันไม่ได้ ชีวิตเสรีภาพร่มเย็นสบายใจมีความสุข รู้ชอบเห็นชอบ ชีวิตอุดมสมบูรณ์ ทุกคนอยู่ในช่วงเวลานั้น สร้างสรรค์ประวัติศาสตร์ชั่วนิรันดร์ รับธรรมะทำให้เราพบเจอหนทางกลับคืนเบื้องบน เข้าร่วมประชุมธรรม ทำให้เราแน่วแน่ธรรมะจริง สัจธรรมจริง พระองค์การฟ้าจริง ก้าวขึ้นเข้าร่วมซินหมินปัน ศึกษาธรรมเข้าร่วมงานธรรมตามขั้นตอน ยิ่งมายิ่งเข้าใจในหลักธรรม ยิ่งเพิ่มความภาคภูมิใจ ยิ่งมายิ่งมีความสุขในชีวิต ครอบครัวยิ่งมายิ่งมีความสมานฉันท์มากขึ้น ชีวิตยิ่งมายิ่งสมบูรณ์กลมกลืนมากขึ้น วันนี้ผ่านไปแล้วถึงมีพรุ่งนี้ มีตอนนี้ถึงมีอนาคต มีบุญวาสนาและมีฐานบุญ มีบุญวาสนาและปัญญาอย่างเธอ รีบๆเลย ขอบคุณที่รับชม